สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับ วันนี้ครับทอมมี่จะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาชมนะครับ แล้วก็มารีวิวแบบ first impression กับคันนี้ครับ New mg zs ev ครับ ซึ่งคันนี้จะเป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จากที่ผมได้ดูรอบคันแล้วนะครับ ทั้งภายนอกภายในแล้วก็ระบบออปชันต่างๆ ที่เขาให้รายละเอียดมานะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ถือว่า แจ่มมากๆครับ ออปชันครบเยอะหมดเลยนะครับ ซึ่ง mg zs ev อันนี้นะครับ จริงๆแล้วเขามีมาก่อนเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะครับ เขาได้เปิดตัวมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งอันนั้นราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แต่ว่านั้นมีรุ่นย่อยรุ่นเดียวเท่านั้น แต่ว่าครั้งนี้นะครับจะมี สอง รุ่นย่อยครับ คือตัว D นะครับ แล้วก็ตัว X ครับ ซึ่งตัว X จะเป็นตัวท็อป คันนี้จะมีให้เลือก ห้า สีนะครับ ก็คือมีทั้งสีน้ำเงิน สีเงิน สีแดง สีดำ แล้วก็สีขาวครับ ซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวก่อนนะครับ มีให้เลือกแค่สีเดียวเท่านั้น แน่นอนครับ จากที่ผมดูจากตลาดนะครับของรถคันนี้นะครับ การที่มี สอง รุ่นย่อย แน่ๆครับ ราคานะครับจะลดลงคือจะถูกกว่าตัวก่อนแน่นอนครับสำหรับผมนะคือคันนี้เขาจะเปิดตัวให้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับ แต่ว่าราคาเขายังไม่ได้เปิดเผย ซึ่งราคาเขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานมอเตอร์โชว์นะครับ ก็วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมก็รอติดตามกันได้นะครับ แต่ผมมั่นใจเลย แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าถ้าคุณเปรียบเทียบกับราคาตัวก่อนที่ประมาณหนึ่งล้านสอง คันนี้จะถูกกว่าครับ เยอะเลยแหละสำหรับผมนะ คือถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัว mg zs ปกติ ตัวท็อปของเขาราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับผมนะ ถ้าคันนี้นะโห แปดแสนห้าหมื่น นะ สมมุตินะตัวต้นนะครับ ไปถึง เก้าแสน อะไรแบบเนี้ย ผมว่าแจ่มมากๆเลย อ่ะ เก้าแสนห้าหมื่น ก็ยังถือว่าโอเค เพราะยังไม่ถึง หนึ่งล้านนะครับ และถ้าเราเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่า mg zs ตัวก่อนนะ อี วี นะครับ ยอดขายก็อยู่ในระดับกลางๆเฉยๆ ถ้าพูดตรงๆเลยนะครับ และคู่แข่งของเขาอ่ะถ้าเขาเอามาชนกับแบบเพื่อนร่วมบ้านนะครับ ก็คืออย่างเช่น Great Wall Motor นะครับ ก็ยังมีพวก Ora Good Cat Black Cat อ่ะแต่ Black Cat ยังไม่มานะครับ ราคามันก็สูงอยู่พอควร ผมเชื่อว่าคันนี้ มาถูกกว่า และถ้ามาถูกกว่านะครับ บอกเลยว่า แจ่มมากๆครับ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยก็สไตล์ mg zs ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่ว่าดีไซน์มันจะแตกต่างกันหน่อย คันนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าชาร์จแบบเต็มเลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถเดินทางได้ สี่ร้อยสาม กิโลเมตรนะครับ และแรงม้านะครับ ก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อันนี้ก็คือเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวก่อนนะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย ห้าสิบ ก็แปลว่าคันนี้เพิ่มแรงม้า แต่ว่าลดแรงบิดนั่นเองครับ ซึ่งการที่เขาลดแรงบิดนะครับ ก็จะทำให้การใช้งานของแบตเตอรี่น้อยลงนะครับ ก็จะสามารถเดินทางได้ไกลขึ้นนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับก็คือต้องอยู่ที่การขับของเราด้วยนะครับผม แต่ผมเคยขับตัว mg zs ev คันนี้มาแล้วนะครับ หมายถึงตัวก่อนนะ ขับจากกรุงเทพไปพัทยานะครับ ก็เรียกว่าแบตก็เหลือน้อยอยู่พอควรนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ต้องชาร์จที่พัทยาอีกรอบหนึ่งให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขับกลับมากรุงเทพนะครับ ก็ แถวๆนะครับศรีนครินทร์สุวรรณภูมินะครับ ตอนนั้นก็ แบตก็เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ใกล้หมดแล้วนะครับ ก็ ถึงแม้ตัวเลขมันจะสูงอ่ะ แต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่พฤติกรรมการขับขี่แล้วก็การใช้งานของรถเรานั่นเองนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวนี้เราต้องลองทดลองขับกันอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย คันนี้ใช้เวลา แปดจุดหก วินาทีนะครับ แล้วก็พูดถึงการชาร์จแล้วคันนี้นะครับ ก็สามารถชาร์จได้แบบทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ ถ้าเราพูดกันแบบ Quick Charge นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าเป็นแบบ normal charge นะครับ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะฮะ ณ ตอนนี้สำหรับผมถ้าพูดถึงรถไฟฟ้าสำหรับผมนะก็ยังไม่เหมาะกับการเป็นรถคันแรกนะครับ ถึงแม้จะมีสถานที่การชาร์จเยอะมากมายแล้วนะครับ แต่ว่าก็อยู่ที่พฤติกรรมการใช้งานของเราแหละหลักๆอ่ะ คือถ้าเราแบบ ขับอยู่แต่ในเมืองอะไรแบบเนี้ย คือคันนี้มันคุ้มมากครับ แต่ในกรณีถ้าเราจะไปต่างจังหวัดหรืออะไรแบบเนี้ย มันอาจจะต้องวางแผนกันหน่อยนะครับ อันนี้คือไม่ได้พูดถึงแค่คันนี้นะครับ แต่พูดถึงรถไฟฟ้าแบบทั่วๆไปเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมขอย้ำนะครับว่า first impression ของผมนะครับ ทั้งภายนอกและภายในของคันนี้ถือว่าดีมากๆครับ แต่คุณผู้ชมจะเห็นด้วยหรือไม่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ คือถ้าเราเปรียบเทียบกับตัว mg zs ปกติที่ไม่ได้เป็นแบบ อี วี นะครับ ดีไซน์จะแตกต่างกันเลยนะครับ อ่า แตกต่างกันเลย แน่ๆครับ คือตรงกระจังหน้าครับ กระจังหน้านี่สำหรับผมถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับ ถ้าคุณมาดูนะครับ มันจะไม่มีช่องระบายอากาศครับ การที่ไม่มีช่องระบายอากาศนะครับ ก็ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ามันเป็นแบบแบตเตอรี่ล้วนๆ และแบตเตอรี่ก็อยู่ใต้ท้องรถด้วยครับ ก็ไม่ต้องระบายความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็อยากจะดีไซน์แบบไหนก็ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ในแต่ละค่ายนะฮะ ก็อันนี้ถือว่าดีมากๆครับ ผมว่ามันทำให้ดู modern ดูเท่มีเสน่ห์มากๆเลยครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่ผมชอบมากๆครับ และแน่นอนครับก็คือตรงนี้ครับจะเป็นที่ชาร์จนะฮะ อยู่ด้านหน้านี่เลยนะครับ ก็อ่ะ เปิดขึ้นมานี่เลยนะครับ ก็โอเคเลยนะ เอาจริงๆก็นะครับ เปิดดูนะครับ ก็มีสองช่องชาร์จ ก็เหมือนรถไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับ อันนี้นะฮะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ แต่บางทีถ้าที่ชาร์จมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้เสน่ห์ของกระจังหน้ามันอาจจะลดลงไปนิดนึง เพราะว่ามันก็จะมีแท่นที่เสียบอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าไม่ได้ติดขัดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าการที่อยู่ด้านหน้า ผมว่ามันก็กึ่งกึ่งเนียนๆดีนะครับ แต่ถ้าอยู่ด้านข้างบางทีเสน่ห์ของด้านข้างมันอาจจะหายไปก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าออปชันของคันนี้ครบมากๆครับ อย่างเช่นเป็นเบื้องต้นนะครับ กล้องด้านหน้ามีให้ครับ แปลว่าคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแน่ๆครับ ก็ตามสไตล์ที่เราเห็นของ เอ็ม จี ครับที่เป็น zs หรือว่า เอช เอส ก็ตามนะครับ ที่หน้าจอของเขาจะเป็นแบบ สาม ดี อะไรแบบนี้คือมีให้แน่ๆครับ ตามสไตล์ตามเอกลักษณ์ของ เอ็ม จี อยู่แล้ว ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light ก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ผมเชื่อว่าทั้งตัวต้นแล้วก็ตัวท็อปจะเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งคู่นะครับ ซึ่ง เอ็ม จี โดยตลอดมาก็คือจะให้ออปชันครบอยู่พอควรแล้วครับ คือถ้าใครสนใจรถที่เน้นในด้านของออปชันน่ะ ผมบอกเลยว่า เอ็ม จี นี่ตอบโจทย์มากๆครับ มันอยู่แค่เรื่องเดียวคือเรื่องสมรรถนะการขับขี่ และถ้าเป็นกรณีของคันนี้ก็คือระยะทางที่สามารถเดินทางได้จริงๆ เพราะว่าถึงแม้ตัวเลขของเขาอ่ะจะแจ้งว่า สี่ร้อยสาม กิโลเมตรก็จริงนะครับ แต่ที่ผมยกตัวอย่างไว้เนาะ เดินทางไปพัทยามันยังไม่ถึงประมาณ สองร้อย โลเองครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ก็จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ก็ต้องพิจารณาในเรื่องนี้นะครับ ด้านข้างครับคุณผู้ชม ถ้าเราดูจริงๆเลยนะครับ คือดีไซน์มันก็จะคล้ายๆทรงขนาดมิติตัวถังคล้ายๆกับตัว mg zs ตัวใหม่เลยนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าดีไซน์ล้อก็จะแตกต่างกันครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ล้อนะครับ ก็คือการออกแบบของเขานะครับ รวมถึงตรงกระจังหน้าที่ผมให้คุณผู้ชมดูนะครับ คือมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของ Aerodynamic นะครับ คือมันจะลุยลมได้ดีขึ้นนะครับ ทำให้เนียนขึ้น ทำให้เร่งได้ดีขึ้นนะครับ แล้วอันนี้ก็คือเป็นดีไซน์อีกแบบหนึ่งเพื่อที่จะล้อกับธีมของโทนหรือว่า mood ของรถไฟฟ้า ซึ่งสำหรับผมถือว่าสวยนะ เออ มีเสน่ห์อยู่นะ และล้อลอยนะครับ อันนี้จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า นะครับ และยางที่ใช้เป็นมิชลินนะฮะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่ สาม ก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ ดีไซน์จริงๆแล้วด้านท้ายนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัว mg zs ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ สองสาม ปีที่ผมบอกไว้นะครับ แต่สมัยนี้ถ้าพูดจริงๆแล้วไฟท้ายนะครับ เขาจะนิยมให้เป็นแบบแนวยาวแบบนี้เลยนะ สำหรับผมแบบนั้นมันจะดูโมเดิร์นกว่านะครับ แต่ก็เอาจริงๆแล้วถ้าคุณอ่ะสมมตินะครับ พอทราบราคาแล้วผมเชื่อว่ามันต่ำกว่าอยู่แล้วกับแบบพวกอ่ะ Haval Good Cat หรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะ ยังไงผมว่ามันก็ต่ำกว่าอยู่แล้ว ก็คุ้มกว่าอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าแบบให้ผมเลือกอ่ะผมจะชอบไฟท้ายที่เป็นแบบแนวยาวมากกว่านะครับ กันชนด้านหลังตรงนี้ก็เป็นแบบสีดำเงานะครับ หรือว่า Piano Black นะครับ ตัดกับขอบโครเมียมตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ดูมีมิตินะครับ ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ การเปิดท้ายคือเรากดตรงนี้ครับ ตรงโลโก้นะครับ ดันเข้าไปนี่นะ มันปลดล็อกแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้เปิดให้อัตโนมัตินะครับ วิธีการดึงอาจจะซับซ้อนนิดนึง หรือลำบากนิดนึงนะครับ คือเนี่ยมันต้องอยู่ข้างใต้เนี่ย แล้วหยิบขึ้นมาเนี่ย มันจะลำบากนิดนึงนะครับ หรือสมมุตินะอ่ะถ้าผมปิดอีกรอบหนึ่งนะ แล้วผมเปิดนะครับอย่างเงี้ย ก็อีกวิธีหนึ่งคือตรงเนี้ยมันจับไม่ได้นะครับ มันก็ต้องอยู่ข้างใต้เนี้ยหรือว่าเราก็กดจากตรงเนี้ยแล้วก็ดึงจากโลโก้อย่างเงี้ย แต่โอกาสที่มันจะเสียก็มีนะครับ เพราะตรงโลโก้เราจะใช้แรงเยอะขึ้นพอสมควรครับ พื้นที่เก็บสัมภาระถือว่าโอเคนะ โอเคเลยนะ คือแบบมันลึกอะแต่ถ้าพูดถึงความกว้างอะมันอาจจะไม่ได้กว้างนักนะฮะ คือถ้าแบบจะเก็บสัมภาระแบบกระเป๋าเดินทางนะครับ ผมเชื่อว่าได้แค่ใบเดียวนะครับ ใบใหญ่นะ ใบเดียวเลยนะฮะ คือมันไม่ได้กว้างอะมันลึกนะฮะ อยู่ที่การวางอะสมมุติเราเอากระเป๋าเดินทางใบใหญ่มาวางอันนึงใช่ไหม แล้วเราซ้อนอีกอันหนึ่งอะอันนี้ได้นะฮะ แต่ถ้าเราวางแบบชิดกันอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ และรู้สึกว่าถ้ามันพื้นที่ไม่พอเพราะตัวนี้มันติดก็เอาออกได้นะครับ ก็นี่เองแค่ออกนะครับง่ายๆนะครับ อ่ะแต่ผมขอใส่กลับก่อนแล้วกันเนาะโอเค ส่วนสายชาร์จนะครับก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ หรือถ้าคุณอยากจะไปชาร์จที่โชว์รูม MG ต่างๆนะครับเขาจะเรียกว่า MG Supercharger ก็สามารถไปชาร์จได้นะครับ แต่จะไม่ได้มียางอะไหล่ให้เนาะก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับ ภายในนะครับคุณผู้ชมต้องขออภัยนะครับว่าสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีกุญแจและเขาบอกว่าเขาไม่ได้อัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรต่างๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าสามารถเดี๋ยวผมจะแปะภาพไว้ให้นะครับ ถ้าพูดถึงโทนภายในโดยรวมนะครับ ก็จะสไตล์กับแบบ mg zs เลยนะครับ อันนี้คือดูเท่นะ เออ มันคือไม่ได้ดูแบบเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูแบบมีสไตล์ มีมิติมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นถ้าคุณดูตรงคอนโซลตรงกลางเนี่ยอ่าถ้าคุณจับนะครับ เป็นแบบ soft touch นุ่มมากๆเลยนะอ่าเนี้ยถือว่าดีนะ วัสดุผมว่าโอเคเลยนะ และดูสิตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นลาย Kevlar นะ และขอให้จับก่อนนะครับ คือมันไม่ได้นุ่มซะทีเดียว แต่มันไม่ได้แข็งแบบปักๆอะเนี่ย คุณสัมผัสเสียงได้เลยอันเนี้ยถือว่าโอเคเลยนะ คือถ้าเทียบกับระดับนี้นะ อ่า นี่ถือว่าโอเคเลย เย็บด้วยด้ายสีแดงตัดโครเมียมตรงกลางตรงสีเงินเนี่ยก็ได้อะถือว่าโอเคเลยนะแจ่มมากเลย ดีไซน์ใช้ได้สำหรับผมนะ พื้นที่ภายในถ้าคุณคุ้นเคยกับตัว mg zs อยู่แล้วก็จะ โอเคเลยนะครับ คือสำหรับผมผมโอเคเลยนะ เบาะฝั่งผู้ขับขี่จะเป็นแบบไฟฟ้าซึ่งสามารถปรับได้ หก ทิศทาง แต่ว่าเบาะด้านหน้านะครับ ก็คือผู้โดยสารด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบแมนนวลนะครับ ไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็ปรับได้ สี่ ทิศทาง ถ้าพูดถึงวัสดุโดยรวมอะถือว่านุ่มนะครับ นุ่มอยู่นะ เออ โอเคเลยนะ แต่ถ้าพูดถึงความกระชับนะครับ การล็อกตัวนะครับ ความสมดุลของเบาะก็ได้ถ้าจะเรียกนะ ผมว่าไม่ได้ล็อกซัดทีเดียวนะครับ ไม่ได้ล็อกซัดทีเดียว แต่นี้ก็คือต้องลองขับอีกทีนะครับ ว่ามันจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะฮะ หน้าจอนะครับก็คือจะแบ่งเป็นหน้าจอฝั่งผู้ขับขี่ อันนี้จะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็หน้าจอ Entertainment จะเป็นขนาด สิบ นิ้ว แผงประตูด้านข้างนะครับที่ผมชอบจริงๆอ่ะก็คือช่องที่วางของตรงเนี้ยคือปกติต้องสังเกตนะ เวลาเราขับรถเราเราชอบวางอ่านเหรียญเงินจ่ายค่าทางด่วนหรือโทรศัพท์แบบเนี้ย ตรงเนี้ยสำคัญมากครับ ซึ่งคันนี้ก็มีให้นะครับสำหรับตัว mg zs ev ถือว่าโอเคครับ แต่ดีไซน์โดยรวมตรงเนี้ยก็จะเหมือนกับด้านหน้านะครับ ตรงแดชบอร์ดกับคอนโซล ตรงนี้ก็เป็นเกียร์นะฮะก็ดู modern ดีนะครับ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็เริ่มนิยมเกียร์เป็นแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะฝั่งประเทศจีนนั่นเองนะครับ KERS นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีครับ สามารถปรับได้สามเลเวลนะครับ แน่นอนถ้าคุณปรับเป็นเลเวลสามมันก็จะหน่วงๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะปั่นพลังงาน ก็คือคุณจะ save แบตหรือว่า regenerate เข้าไปนะครับทำให้ เราสามารถขับได้ไกลกว่าหรือว่านานกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ก็อันนี้คือเป็นเรื่องการขับขี่อีกทีนะครับ คันนี้มี wireless charger ให้นะครับ แต่ผมมั่นใจเลยว่ามีเฉพาะแค่ตัวท็อปนะครับ ตัว X นะครับ ตัวต้นจะไม่มีให้แน่ๆนะครับ มี ยู เอส บี นะครับ สอง ช่องที่ชาร์จไฟ หนึ่ง ช่อง ถือว่าโอเคนะ ปุ่มควบคุมตรงเนี้ยทั้งหลายทั้งปวงตรงเนี้ยคือมันจะเหมือนกับตัว mg zs เลยนะฮะ ก็โอเค ควบคุมได้ง่ายดีนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย นะฮะ ที่วางแก้ว สอง ช่องนะครับ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็ที่เก็บของถือว่าลึกนะ แต่ไม่ได้กว้างนะครับ ถ้าคุณอยากจะใส่แบบพวกโทรศัพท์กระเป๋าตังค์ก็ยังถือว่าใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าแบบ อากระเป๋าตังค์ของผู้หญิงนะครับ หรือสุภาพสตรีที่ใหญ่ๆหน่อยก็จะอาจจะเต็มช่องไปแล้วนะครับ นอกจากนี้ก็อ่ะถ้าคุณไม่อยากใช้ที่ วางแก้วนะครับ ก็ปิดแบบนี้ได้ก็โอเคนะ โดยรวมผมว่าใช้ได้เลยใช้ได้เลยครับ ถ้าคุณสังเกตตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้อันนี้จะมีที่จับให้ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้มันจะปล่อยโล่งๆนะครับ มันก็ดีอย่างเสียอย่างครับ คือถ้าไม่มีตรงนี้มันอาจจะเกะกะขาเราได้นะครับ เวลาเราขับรถอยู่เนาะ แต่อีกแบบหนึ่งถ้ามันมีอันเนี้ยมันก็จะดูแบบสมดุลดีนะครับ ก็เนาะวางกันไป แล้วก็คันนี้มี sunroof ให้เหมือนกันครับ ปุ่มก็กดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกมันสตาร์ทรถไม่ได้นั่นเองครับ ด้านหลังนะ ถ้าพูดถึงวัสดุเบาะนะครับ หรือว่าแผงประตูก็จะเหมือนกับด้านหน้าเลยครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคสำหรับผมใช้ได้เลยนะ แต่ legroom นะครับ ก็อาจจะติดๆนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้กว้างมากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าถามผมแล้วสามารถเดินทางไปต่างจังหวัดได้ไหม เดินทางได้ครับ นั่งได้สองคนสบายๆนะครับ แต่สมมติถ้าคุณเดินทางไปแบบเอาจริงๆ ไกลๆอ่ะ ผมว่าก็ยังนั่งได้นะ สบายๆ คือมันไม่ได้ติดอ่ะเนี่ยดูสิ ระยะตรงนี้นะครับ นี่คือผมเซตตามแบบใช้งานจริงเลยนะ ก็ยังถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าคุณยืดสุดอ่ะ ตรงบริเวณตรงนี้มันจะติดเท้าเรานิดนึงนะครับ ก็อาจจะรู้สึกรำคาญนิดๆหน่อยๆนะฮะ เบาะนี้ไม่สามารถเอนได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดที่กั้นด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเอาออกได้นะครับ แต่ว่า นี่นะครับ มีที่วางแขนด้วยนะครับ นี่มีที่วางแก้วสองอันนะครับ คือมันอาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่สำหรับผมมันมีให้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคเลยนะ เนี่ยก็โอเค ใช้ได้ใช้ได้ครับ ใช้ได้ และผมเชื่อว่าราคาของเขามาดีนะครับ อย่างที่บอกไว้ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น เก้าแสนห้าหมื่น อะไรเงี้ย ถือว่าแจ่มมากครับ แจ่มมาก นะครับ มีแอร์ให้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ ตรงนี้ แต่ว่ามันต้องดูจริงๆนะ ผมว่าระยะยาวตรงเนี้ยมันอาจจะดูแบบ มันอาจจะเป็นรอยได้ แล้วมันอาจจะดูทำให้คุณภาพมันลดลงได้นะครับ ก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ มีช่องเก็บของตรงนี้ ก็ประมาณนี้เลย ระบบความปลอดภัยของ mg zs ev หรือว่าถ้าพูดถึง เอ็ม จี โดยรวมอยู่แล้วนะครับ คือเขาให้มาครบจริงๆครับ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ เขาให้ประมาณ ยี่สิบ ระบบเลยครับ แต่ระบบหลักๆนะครับ ก็จะมีระบบ Autonomous Emergency Braking นะครับ หรือว่าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ Emergency Lane Keeping System นะครับ Lane Departure Warning Blind Spot Rear Cross Traffic Alert Lane Change Assist Adaptive Cruise Control ก็มีให้ Traffic Jam Assist Forward Collision Warning แล้วก็ Intelligent High Beam Control นะครับ หรือว่าระบบเปิดปิดไฟสูงแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งหลักๆ ระบบที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ย คือมีผลต่อการใช้งานช่วยการขับขี่ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยครับ ก็สรุปสั้นๆนะครับ คุณผู้ชมสำหรับตัว mg zs ev คันนี้นะครับ คือวันที่เขาจะเปิดราคาอย่างเป็นทางการนะครับ คือวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับสำหรับผมแล้วราคานะครับของคันนี้คือมี สอง รุ่นย่อยเนาะ ถ้าตัวต้นอยู่ที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวท็อป เก้าแสนห้าหมื่น โดยประมาณนะครับ บวกลบนะ ผมถือว่าโอเคมากๆเลยครับ เพราะตัวก่อนราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ผมเชื่อว่าไม่แตะตรงนั้นแน่ๆครับ ถ้าอยู่ตรงนั้น ผมว่าอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ดีไซน์ภายนอก ดีไซน์ภายในดูทันสมัย พื้นที่ใช้สอยภายในก็ถือว่าโอเค กว้างอยู่พอสมควร ออปชั่นการใช้งานครบ แต่จุดเดียวหลักๆเลยสำหรับผมนะครับ คือตัวของ mg zs หรือว่าจะเป็น zs ev หรือว่า เอช เอส ก็ตามนะครับ หลักๆแล้วก็คือในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ และถ้าเป็นกรณีนี้ก็คือว่าสามารถเดินทางได้ระยะไกลมากน้อยแค่ไหน ซึ่งตัวเลขที่เขาบอกไว้ก็คือ สี่ร้อยสาม กิโลเมตรนะครับ ก็ต้องว่ากันไปที่ยังไง ไม่ใช่แค่คันนี้นะครับ รถไฟฟ้าทั่วๆไปมันก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันอีกที และสมรรถนะโดยรวมการขับขี่ของ เอ็ม จี เป็นอย่างไร แต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสแบบเฮ้ยเราไม่ได้แบบต้องการประสิทธิภาพถึงขั้นนั้นแค่การใช้งานชีวิตประจำวันทั่วไปในเมืองอะไรแบบนี้คันนี้ก็ตอบโจทย์ครับคุณผู้ชม แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอราคากันอีกทีนะครับ ขอย้ำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ และถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใดๆนะครับ เกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ และครั้งหน้าครับ เราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ